วัดบูรพาจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปจุดดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนนะคะ ประวัติหลวงพ่อพระชี ที่ประดิษฐานอยู่ข้างในนะคะ นี่ค่ะ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่วัดบูนะคะ กราบองค์หลวงพ่อพระชีกันเสร็จก็เดินขึ้นมาตรง ด้านบนนะคะ ขึ้นมาตรงวิหารด้านบนนะคะสำหรับคนที่ชอบขอพรแบบสงบสงบนะ มีก็แนะนำให้เดินขึ้นมาบนวิหารด้วยนะคะ มานั่งขอพรอธิษฐาน นี่มีที่เสียงอธิษฐานมีที่ เซียมซีอยู่นะคะ นี่ค่ะที่ว่า น้ำมนต์นะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะ ทำอย่างนี้ น้องพายจะเขย่าขอโชคขอลาภให้หม่าม้าครับ
มะพร้าว
ครับผม เอาถวายหลวงพ่อได้มาแล้วครับ ที่กรวดน้ำมินิมอลมาก <laughs> ถวายสังฆทานกันค่ะ
เนี่ยพายวางไว้ตรงนู้นนะเห็นยัง อ่ะถือไว้ถือ อ่ะถือ
วันนี้เป็นวันวิสาขบูชาค่ะ บรรยากาศในวัดก็จะคึกคื้นหน่อยนะ เพราะว่ามี กิจกรรมให้มาทำบุญ นี่เป็นวัดที่อยู่ใจกลางเมืองสุรินทร์เลยนะคะ แต่ก็ถือว่าสงบมากๆ ถ้าเป็นวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันพระใหญ่อะไรเนี่ย จะแบบ คนน้อยสงบมากๆค่ะ ถ้าเทียบกับความที่เป็นวัดกลางเมืองขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวเพียวจะพาไปดูอุโบสถ ของวัดบูรพารามนะคะ ว่าด้านในจะสวยสดงดงามขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ วันนี้เป็นวันวิสาขะค่ะ วันพระใหญ่ค่ะ ด้านในโบสถ์ก็จะมีพระท่านสวดพิธี กันอยู่นะคะ เดี๋ยวเพียวพาไปเที่ยวที่ พิพิธภัณฑ์ หลวงปู่ดูลแทนนะคะ มากราบหลวงปู่ดูลที่วัดบูรพารามสุรินทร์ก็อย่าลืมแวะมา ชมตรงพิพิธภัณฑ์ข้างๆอุโบสถนะคะ ค่ะ เราไปกราบหลวงปู่ดูลกันนะคะ บริเวณด้านบนรอบๆวิหารแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพ เกจิอาจารย์ ทั้งหลายของที่มีชื่อเสียงของภาคอีสานนะคะ ที่สำคัญก็จะมี จิตรกรรมฝาผนังเป็นรูป ในหลวงภูมิพล ในหลวงร.9ด้วยนะคะ ท่าน เมื่อตอนหลวงปู่ดูลท่านยังมีชีวิตอยู่ ในหลวงรัชกาลที่9ท่านก็เสด็จมาที่นี่หลายครั้งนะคะ ด้านหน้า วิหารนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวม พระธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ เข้ามากราบไหว้บูชาได้ค่ะ ภายในวัดภูสวยนะคะ วันธรรมดานี้คือจะสงบมาก แล้วก็คือสะอาดสะอาด กุฏิหลวงปู่ดูลนะคะ เกจิอาจารย์ชื่อดังของ ชาวสุรินทร์นะ เป็นการมาทำบุญ วันพระใหญ่แบบเรียบง่ายนะคะ มินิมอลสงบสงบ เพียวขอฝากวัดบูรพารามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ไว้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำหรับคนที่มีโอกาสแวะมาสุรินทร์นะคะ ที่นี้ศักดิ์สิทธิ์มากเป็นแบบ อารมณ์ศูนย์รวมจิตใจของชาวสุรินทร์เลยนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามีจะพา ไปเที่ยวที่ไหนในสุรินทร์อีก ติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เพียวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ